นะอันกตัญญู รู้พระคุณเป็นบุญใหญ่ บุญอื่นใดมีค่า เท่าภูผา ไม่อาจเทียบความกตัญญูที่รู้มา บุญบูชาพระคุณอบอุ่นใจ นะหลวงปู่สุขยโสธโร ท่านมีเมตตาต่อคณะศิษยานุศิษย์ขออนุญาตให้ยืนขึ้นเลยครับ ยืนขึ้นเลยนะยืนขึ้นเลยเพราะว่า ลูกศิษย์กำลังจะ เดินแถวเข้ามาเป็นจำนวนมากนะจะได้ไม่คับคั่ง แล้วก็ออกทางด้านขวาเลยครับออกทางด้านขวาเลยแม่ อย่าย้อนกลับไปครับอย่าย้อนกลับไปออกทางด้านขวาเลยครับออกทางด้านขวาเลย นะออกทางด้านขวามือครับ นะรับน้ำพุทธมนต์นะครับแล้วถวายปัจจัยหลวงปู่ออกขวามือเลยครับออกขวามือเลย นะคณะศิษยานุศิษย์ที่อยู่ทางด้านนอก นะจะเข้าถวายมุทิตาสักการะ ต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ตอนนี้เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย นะครับ โอเค วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบุญมาก พร้อมด้วยคุณหมอเจ้าหน้าที่พยาบาล นะครับมามีรถพยาบาลมาคอย ดู เรื่องสุขภาพของผู้ร่วมพิธีอยู่นะครับนะก็ท่านใดเจ็บไข้ไม่สบายนะครับ นะก็เรียนเชิญไปรับบริการจาก อ้าวตอนนี้มีกุญแจ รถมอเตอร์ไซค์ท่านใดหล่น นะอยู่กับพี่เปียกนะอยู่กับพี่เปียก
เดี๋ยวค่อยแจก
ลูกศิษย์หลวงปู่
เดี๋ยวค่อยแจก
นะที่เป็นโยมอุปถากหลวงปู่นะครับมารับได้จากพี่เปียกนะดูกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของท่านใด
เดี๋ยวค่อยแจกเพราะ ว่าทั้งเริ่มพิธีทั้งหมดเลย
ฮอนด้านะรถ
เพราะว่า อยากให้เขากินของกิน
มอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
ไปแจกกันมันเราค่อยแจกทีหลัง
ยืนเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย นะครับ ตอนนี้ คณะศิษยานุศิษย์
ค่อยเข่าไปเดี๋ยวมันจะ
หลายท่านหลายคณะ
เขามั่วกันหมดเลย มีใครอยู่นั่น
เข้ามากราบหลวงปู่นะครับรับน้ำพุทธมนต์มาน้อมไหว้ นะครับถวายมุทิตาสักการะ ต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ นะครับ อ้าวเจ้าของรับแล้ว นะคณะศิษยานุศิษย์จะเข้ามุทิตาสักการะเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเข้ามาเลย นะครับ นะเรียนเชิญ นะ ตอนนี้ว่างท่านใด จะบันทึกภาพหน้าหลวงปู่นะฮะจะขออนุญาต อ้าว ให้บันทึกภาพได้ นะครับ เดี๋ยวมีเวลาอ้าวขออนุญาต ลูกศิษย์จะได้น้อมถวาย ครับตอนนี้ขออนุญาต นะขอ เอาลูกศิษย์น้อมถวายจตุปัจจัยแล้วนั่งลงนะตอนนี้หลวงปู่จะเมตตากล่าวสัมโมทนียกถา นะก่อนในลำดับนี้ ขออนุญาตลูกศิษย์มามีอีกท่านหนึ่งเรียนเชิญเลยครับ ที่จะเข้าถวายมุทิตาสักการะ ต่อ พระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ
เอาขอเจริญพร เจริญสุข แด่ญาติโยม ผู้มีเกียรติ ใจบุญใจกุศลทุกท่านทุกคน ที่มาในงานหรือไม่มา โดยเฉพาะวันนี้ ก็เป็นวันเกิด เดือนกันยายนวันที่ 15ครบอายุ 89 ปีบริบูรณ์ ต่อไป เข้าเดือนตุลาก็เริ่มเข้าเลขเข้า 10โยมบางคนมาก็บอกอยู่สัก100 ปีแล้ว โอ้แต่10 วันก็จะไปไหนโลกจะมาบอกอีกเนาะ อย่างนั้นแหละอันนี้ก็แล้วแต่ บุญกรรมตามแต่งที่ธรรมะ เป็นผู้ที่แนวทางในชีวิต ดังนั้นวันนี้ อาตมาก็ได้รับความร่วมมือ ร่วมใจจาก ลูกศิษย์ลูกหา ครอบครัวแม่ครัว ทุกท่านทุกคนที่มา ต่างจังหวัดหรือที่ใดที่หนึ่ง มาร่วมอวยพรอาตมา โดยเฉพาะวันนี้ หลังจากนี้ไปก็จะมีการปลุกเสก เหรียญของอาตมา ที่เจ้าเมืองใหญ่ มาจากกรุงเทพ เหรียญที่จะปลุกเสกนี้ ฉันขอ ไปให้ทหารที่ชายแดน เพราะทุกคน คงเห็นใจทหาร แต่ฉันไม่เคยเป็นทหาร แต่ฉันก็เห็นใจทหาร นอนกับคนกับดิน อดจะหลับขับการนอน ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าประเทศไทย ขาดทหารแล้วจะเป็นยังไง อย่างนั้นแหละเหรียญ รุ่นก่อนของเสี่ยบิวฉันก็กักไว้ 1,500 เหรียญ แล้วก็เหรียญนี้ ก็คิดขอไปประมาณ คงจะถึงพันเหรียญ แต่ก็ให้ไปแจกทหาร แต่จะไปแจกที่กองทัพ หรือศรีสะเกษ ก็ยังไม่ทราบ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดก็ไม่ได้ไป ทุกปีที่ผ่านมาไปปลุกเสกบ่อย ศรีสะเกษสุรินทร์ สระแก้วกรุงเทพเพชรบูรณ์ หลายที่หลายทาง 3 4 5 ปีมา แต่เดี๋ยวนี้หมอสั่งงด เดินทางไกลไปแล้ว ไปไหนไม่ได้ เพราะ ร่างกายมันไม่อำนวย ดังนั้น วันนี้ ก็คิดว่าเป็นวันมงคล สำหรับญาติโยมทุกท่านทุกคน แต่อาตมา เงินทุกบาททุกสตางค์ ได้มาเรื่อย ไม่ได้ขอ แต่ก็ช่วยโรงพยาบาล โนนสูงไปเป็นเงิน 240,000 กว่า ช่วยโรงพยาบาลมทสแสนกว่า ช่วยโรงพยาบาลเทพรักษ์ 246,000 ช่วยโรงพยาบาลโชคชัย แสนกว่า โดยเฉพาะโรงพยาบาลหนองนาคอันนี้เป็นกรณีพิเศษ อาจจะหลายวันหน่อย แต่ก็ยังเหลืออยู่งานอันนี้เสร็จไป ก็ยังเหลืออยู่ศาลา ที่อาตมาทำที่ ศาลาหน้าสถานีตำรวจภูธรหนองบุญนาคเสร็จแล้ว เป็นเงิน 200,000 กว่า จะทำการเปิดศาลา แต่วันไหนก็รอดูผู้ประกาศที่ญาติโยมจะมาคุยวันนี้ แล้วก็ได้ซื้อ คอมพิวเตอร์ให้สถานีตำรวจ หนองบัวนาคอีกเป็นเงิน 15,000 บาท แล้วก็ซื้อ วิทยุกระจายวิทยุสื่อสาร ให้ตำรวจหนองกี่ที่ผู้กำกับหนองหอ ก็ช่วยไปเท่าไหร่